สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ มาค่ะ มานั่งดูจักนั่งเบิงไม่หยังเด้อค่ะนี่เฮ็ดหยัง
อ่างน้ำ
อ่างน้ำ บ่อโคลน
บ่อโคลนแก้วตา
บ่อโคลนแก้วตา แบบประดิษฐ์เอง
ไม่เป็นพี่ก็ส่งแบบมาให้
อ๋อพี่เขาส่งแบบมาให้ แล้วเป็นยังไงคะ ตื่นซ้ำนี้นะ
มันก็ตื่นกันนี่ตัว
นึกว่าสิเอาเลิกๆแน่จัก2 นิ้ว
รถไถมันขุดบ่ได้
3 นิ้ว ดินมันแข็งเนาะ อันแนวอาแก้วเหยียบอาแก้ว ยำจน
เดี๋ยวให้พี่มาขุดให้เอง เปิดก่อน
เปิดหน้าดินก่อนแม่นบ่คะ
เปิดดินก่อน
โอเค นี่คืออาพ่อสิเอาไว้มุมนี้เลย
ก็ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
บ่แน่นอน
ของเฮากว้างเนาะเฮาไปหม้องใดก็ได้
มันก็บ่กว้างเด้อล่ะลูก
ก็กว้างอยู่เด้พ่อ กวาดขี้จนว่า
ไปเบิ่งเขากินหญ้าไปพุ่นหญ้าพออะไรหยังมากินนี่ขามไปบัดนี้ไปนะ
กวาดขี้จนว่าเมื่อย ก็ว่าสิพาไปนั่นล่ะ
ไปไปไป
ไปไป ไปเดี๋ยวขอเบิ่งอันบ่อโคลนก่อน บ่อประดิษฐ์แบบชั่วคราว
น่าได้สีแม่ถ่ายจังซี่แม่มันเห็นน้ำเออน้ำบ่อใหญ่
โอ้ โอ้โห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  โอ้น้ำบ่อใหญ่นะคะพี่ๆคิดว่ามันบ่อใหญ่ก็แล้วกัน ก็เป็นการเปิดหน้าดินกันก่อน เพราะว่าพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ย น่าจะแข็งอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะ ประตูทางออกมีเราไม่ไปเราจะไปทางที่มันไม่มีประตู
ด่วนงานด่วน
หาน้ำแน่พอ
พามาเบิ่งไอ้ แก้วตากินอาหาร บ้าน
อาหารบ้านๆ พามาเบิงพาพี่ FC มาเบิงน้องแก้วกินอาหารบ้านๆเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะพี่ๆนี่ซุมื้อนี้เรา บ่ค่อยอยู่คอกเราบ่ค่อยเฝ้าลูกสาวเรามานำ ดูแลกกไม้เราอยู่หม้องนี้กกไผ่เรานี่
มาเฮ็ดเรือนให้แก้วตาเฮ็ดเรือนให้ช้าง
เมื่อมาเฮ็ดเรือนให้ช้าง
เดี๋ยวอีกหน่อยมันใหญ่ไปก็ได้อยู่โฮมแม่ลูก
อืมครับ หาเฮ็ดฮ่มให้ลูกสาวเขา
อันนี้อันกินแกงอ่อม
กินแกงอ่อม
อ่อมหญ้าอ่อมอันนั้นอ่
อ่อม
อมผักหนาม
อ่อมผักหนาม พ่อรุนพาพี่ๆมาดูนะคะ วันนี้เมนูพิเศษ
เบิ่งเบิ่งเที่ยว อ่อมผักหนาม
กินโอ้
เบิ่งเคี่ยวอ่ะ
ก็ อร่อยอร่อยของเขาอยู่นะ ก็วันนี้พ่อรุนเอาแบบ
อันนี้ พี่มิ้น อาหารกินอาหารลดไขมันหน่อยวันนี้
อาหารลดไขมันค่ะพี่ๆพ่อรุนนำภูมิใจนำเสนอมากเลยหนามไมยราบนะคะไหนเนาะเดี๋ยวมิ้นหา
เราไปเบิ่งพอดอยกินมันเป็นตาแซ่บ
ให้ดูคือพี่ๆเห็นไมยราบอย่างนี้เนี่ยพี่ๆคิดว่ามันมีหนามน้องช้างจะกินได้เหรอมันจะไม่เกี่ยวปากเหรอกินได้นะคะ กินได้นะคะหนามไมยราบ ทานได้ค่ะ ก็ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนหนูเคยอ่านตำราเล่มนึง
นั่นๆเบิ่งเขาเขียวเบิ่งลูกสาวเขียว ลุงอะไร
อะไรคะ
ตาปางเรียกลุงมา แกไม่เห็นลุงแกเลยเรียก นี่ลุงอยู่นี่
ยืนง่วงไหมพี่หอมอ่ะ
นี่มาเบิ่งคนกินแกงลุง
หอมอ่ะหอมง่วงให้แล้วเอาไปกินยาไปละไป บทสิมักเนาะ เดี๋ยวพี่ชายเขามาเขาก็เศร้ามักเฮาละตัว ก็ ไมยราบเนี่ยค่ะพี่ๆเหมือนพี่เคยอ่านในตำรามาค่ะพ่อเล่มที่พ่อ น่าจะแบบที่เคยมี เขามาเก็บข้อมูลหนูตั้งแต่สมัยพี่ประถมเนี่ยม.1 ม.ต้นด้วยซ้ำ
นั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขาบอกว่าไมยราบเนี่ยเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
นั่นเบิ่งเขากิน อย่าไปว่าสรรพคุณหลายเพราะบ่ได้เข้าห้องแลบดอก <laughs> เบิ่งเบิ่งนิ้วเอามือเลย
หนูรู้ว่ามันมีสรรพคุณทางยาแต่หนูไม่รู้ว่าสรรพคุณอะไรบ้าง
นั่น นั่นนั่น อันนั้นผักแจวเขา
ผักเจลได้อยู่ผักเจล
แจวบักกะฮู้
บักกะหุ่ง
ไปเบิ่ง
ใบกะหุ่ง ใบกะหุ่งใบกะหุ่ง ผักกะหุ่งผักเจล วันนี้นะคะ อาหารป่าของสั่งพอรุ่นเพิ่นไปสรรหามาให้ลูกสาวหน่อยเพิ่น มีไมยราบ แกก็คิดว่ามันเป็นอ่อมเนี่ยแหละค่ะพี่ๆพี่ๆก็จินตนาการไปนะคะว่ามันเป็นอ่อมแล้วก็นี้ผักแจ่ว ใบกะหุ่ง
มันอันนั้นมันอันนั้นปกติแล้วอันมันอันนั้นก็ไม่อะล่างไง
ไม่อาล่างเลยค่ะ
ไม้เขาเอง
อันนี้เหรอ หนูแยกไม่หนูไม่รู้
นี่มันคนละต้นคนละต้น
สรุปวันนี้พ่อมีกี่ชนิดเนี่ย
อันนี้ไม้อะลางวันนี้ไม้กระหุงไม้
ไหมกะฮุงอันนั้นใบอะล่าง
อะลาง
อ๋ออยู่ใกล้กัน อันเจียวผักจากชนิดเนาะมื้อนี้3ชนิดแล้วได้นี่
มันนี่สามชนิด ที่ชนิดกับอ้อยอ้อยแม่เอฟซีซื้อให้
อ้อยพี่กีฟ
กินน้องกินผักไหม
กินอย่างอื่นแน่ล่ะอย่ากินแต่อ้อยกินแต่หญ้ากินแต่กล้วยหลายล่ะลองกินอย่างอื่นแน่
อย่าให้อ้วนหลาย
สิได้อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ โอ้ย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 ถึกหน้าพี่
นี่พี่มินบอกดูหลาย
เพิ่นก็มักลูกสาวเพิ่นละเนาะ ถึกนาพี่เด้อ ได้เสียเงินเฮ็ดหนาให้พี่ไหมนะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นได้นี่เล่นได้นี่ โอ้ไปอักกินคนเดียวเลย โอ้ดูแม่เพชรนะคะอร่อยอร่อยมากเลยแม่เพชร แม่ฉายกระจายไปซะทั่วเลยแม่ฉายเอ้ย โอ้ไปแย่งของลูกมากินแล้วลูกไม่กินแต่แม่กินเองค่ะ
เบิ่งรอยเพาะให้นั่นก่อนบอกยังไง
ลุงดอยก่อนบักยางใหญ่มืดจ้อย พี่ฟุกเพิ่นกระแสบคือกัน ไปลักจอบเบิ่งเพิ่นก่อน สิบ่ปากเดี๋ยวเพิ่นหูว่าเฮาจอบเบิ่งเพิ่น โอ้ย บนรถพ่อรุนเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆ ไปเอามาเยอะมากเลย น้ำมยราบ มีพร้อม มีบรรดา ดอกหญ้า หลากหลายชนิดเลยนะคะ โอ้พี่ฟุกก็หมดแล้ว โอ้ โอ้โห กองไว้บนหลังด้วย นานๆทีได้มีสมุนไพรบำรุงกันหน่อยค่ะพี่ๆ ก็วันนี้พ่อรุนเนาะไปสรรหา สมุนไพร มาหลากหลายชนิดเลยมาให้ลูกๆได้ทานกัน มายะ
พี่ป้อมว่าพ่อผ้าอานายมาตัดน้ำเป็นยังเนาะ
<laughs>
พี่ป้อมกับพี่โจมาตัดน้ำไปยัง
จมเลยดิคะ
บ่ได้จมเขาบอกซื้อ
หอบหอบจังไดพ่อ
นั่นเอาไม้นั่นแท่งขึ้นเลยลุง
สามงามแท่งขึ้นเลย เอาเครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็เอาสามงามกรอบๆแท่งขึ้น
ครับ
ภายคนกระสร้างนี่ล่ะ ความรักของพ่อที่มีต่อลูกสาวหล่าลูกสาวล่า
เอาว่าท่านได้นอนเว้นนะเออ
หมด
บ่แม่นสร้างได้พอบ่ทันได้นอนเว้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
อืม
ไปถ่ายคลิปแล้วก็ไปเบิ่งน้ำนะเด้อกันน้ำนี่ก็ปิดก่อนลูก แม่ต้อยปิดน้ำให้แน่
<laughs>
เขาอิ่มแล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวไป ช่วงนี้ก็ กลัวน้องๆจะเบื่อนะคะ เราก็ต้องสรรหาพ่อลุนก็สรรหาเมนูอาหารต่างๆ มาให้น้องแก้วได้ลิ้มลอง รสชาติ ให้เขาได้ลองเปลี่ยนอาหารดูบ้าง นี่ก็เป็นเหมือนการรื้อฟื้นสมัยที่น้องแก้วยังเด็กๆตอนที่อยู่บ้านบะเหมือนกันนะคะพี่ๆ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ตอนน้องแก้วไปอยู่นาเนี่ย อาหารตามท้องนาที่หาเจอที่พบก็นอกจากหญ้านอกจากซังข้าว ก็มีไมยราบเนี่ยแหละค่ะที่เป็นอีกอาหารอย่างหนึ่งของ น้องแก้วตาเลยก็ว่าได้ โอ้โห เพิ่นนอนม่วนเพิ่นอยู่ตัว พาเบิ่งก่อน หาแน่ PFC เราเห็นว่าอันนอนหมองนี้มันแสบ เพื่อเราอยากมาลองนั่งเล่นหมองนี้เบิ่งว่ามันม่วนแบบใด มันเย็นแบบใด
มันล่มเลย
มันลม
อย่ามาหาทรงพออะไรอายเขาคือกันแหละ
เอามันม่วนได้ล่ะ
มันมวนแต่หนูมวนแต่หนูมินนั่นแหละ
อุ้ยเบิ่งว่ะพี่ โอ้ยเบิ่ง
นั่ง
นั่งมองนี้นั่งมองนี้ได้ค่ะนั่งมองนี้แล้วก็
เบิ่ง
มองเบิ่งลูกสาว ผูกเปนอน นั่งมองน้องแก้วไป ฟินไปเลย อากาศเย็นด้วยนะคะ
เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวจังหน่อยต้องเอาไปเล่นน้ำให้ลูกจังหน่อย
กระต๊อบตรงนี้ ครับ
คันว่าคำหลายเดี๋ยวมันสิ
คำร้ายเดี๋ยวก็ไล่แล้วตัว โอ้ย อยากจะบอกว่าถ้าพี่ๆ FC นะคะ มีโอกาสนะคะ ได้มาบ้านแก้วตานะ ถ้าลองมานั่งตรง
ถือปีมาแล้วก็มาผูกตรงนี้นะครับ
ศาลาตรงนี้อย่าลืมถือเปล เปลไม่มีก็เอาหมอนกับ ผ้าปูที่นอนหรือไม่ก็สาดก็ได้ค่ะพี่ๆ รับประกันค่ะ นอนหลับสบายเลยค่ะ เพราะว่ามิ้นท์กับป้าเป็ดน้อยเนี่ยมาลองนอนกันแล้ว สบาย
เดี๋ยวพอจะเอายาคามามุงเติม
มีความสุขมากเลย เติมหญ้าคาอยู่เหรอคะ
เติมมันขาดหมดแล้ว
ขาดเพราะลูกสาวพ่อ ฉีกออกหมด นอนไปด้วย ดูน้องแก้วไปด้วย ดูแม่เพชรแม่ฉายไปด้วย เพลินเลยนะคะพี่ๆ เพลินๆขนาดนี้มิ้นคงต้องขอตัวไปนั่งนอนเอาหมอนก่อนนะคะ นั่งแล้วรู้สึกง่วง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ